สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอตอบ คอมเมนต์นี้นิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นคำถามเป็นข้อความที่ ที่อยากตอบมากนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ อยากตอบมานานแล้ว แล้ว แล้วก็อาจจะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากอยากรู้นะครับ อาจจะเป็นอะไรที่ทุกคนอยากรู้ว่าเจอตอนะครับ จากที่ ท่านนี้ได้พูดมานะครับ ว่าทำไมนักข่าวนะครับ อย่างคุณบรรจงนะครับ ซึ่งเคยตามเรื่องนี้แล้วทำไมถึงถอยออกไปนะ แล้วก็มีนักข่าวอีกหลายท่านก็เคยตามเรื่องนี้ แต่ก็ถอยออกไป เจอตอหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ใช่ครับ เจอตอ นะครับ นักข่าวที่มาทำเรื่องนี้เจอตอนะครับ แม้กระทั่งคุณอัจฉริยะนะครับ ก็เคยมาจับเรื่องนี้เรื่องเงินบุญนะครับ ก็เจอตอนะครับ ดี เอส ไอ ก็เจอตอ ผมก็เจอตอนะครับ ตอที่ว่านี้คืออะไร คือผู้เสียหายคือเหยื่อ เหยื่อนั่นเองคือตอนะครับทำให้ทุกคนเนี่ย ถอยออกไปเพราะอะไรครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะ เรื่องเงินบุญเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า คุณบรรจงเนี่ยแกเต็มแกแกแกเต็มที่นะครับ ประมาณสักถ้าจำไม่ผิดน่าจะน่าจะเดือนกันยาตุลาปีหกสองเนี่ย เขาเป็นคนที่จะนำผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความนะครับ รวบรวมกันได้เกือบยี่สิบคนมั้ง นัดแนะกันเรียบร้อย ซึ่ง เขาก็นัดนักข่าวหลายสำนักเพื่อจะทำข่าว เพราะว่ามันน่าจะเป็นข่าวใหญ่ เพราะว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยน่าจะเป็นร้อยล้านนะครับ นัดกันเรียบร้อย นะ ก็จะไป ที่ปอทก็คือจะไปรวมตัวไปแจ้งความเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ นักข่าวหลายสำนักสิบกว่าสำนัก ไปเพื่อรอทำข่าวเงินบุญ แต่ มีผู้เสียหายไปคนเดียว นะครับ ไปคนเดียวเองจริงๆ และในวันนั้นเนี่ย มันบังเอิญที่ คนที่ประสบปัญหาแชร์ลูกโซ่จากแม่มณีเนี่ย ได้ข่าวนะครับ ได้ข่าวเขาก็ตามไปแม่มณีเนี่ยไปสี่สิบกว่าคน ปรากฏว่าอะไรครับ นักข่าวที่ไปเนี่ยก็คือ ตอนแรกก็เหวออะพุ่งตรงนะเฮ้ยไปแม่ง เฮ้ย ใช่ไหมคือคนที่เป็นเชิญนักข่าวอ่ะเขาก็เสียเครดิตไงเฮ้ยเชิญเพื่อนๆไปแล้วปรากฏไม่มีผู้เสียหาย แล้วเขาเสียเวลาไหมเขาเสียเวลานะครับ มันเป็น อาจจะเป็นโชคดีก็ได้นะครับ เป็นอะไรที่บังเอิญเหลือเกินก็คือว่า ผู้เสียหายจากแชร์แม่มณีแม่มณีไปสี่สิบกว่าคน นักข่าวก็เลยต้องไปทำข่าวของแม่มณี สุดท้ายก็นำสู่การจับกลุ่มแม่มณีแชร์ลูกโซ่ ตรงนั้นที่โด่งดังมากนะครับ ปรากฏว่าเงินบุญเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ามีผู้ไปแจ้งความแค่คนเดียว แล้วรู้สึกว่าจะเหมือนจะไม่ค่อยเต็มที่ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เนี่ย ตอไม่ใช่ใครนะครับ ตอคือเหยื่อ เหยื่อไม่ตาสว่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งนักข่าวที่เขาทำเนี่ย บางทีเขาเสียความรู้สึกนะครับ เอาง่ายๆนะ ดี เอส ไอ เนี่ยเคยไป จั จับ จับนายชอเนี่ยนะครับ ซึ่ง น่าจะมีความเสียหายเป็นร้อยล้านได้คดีน่าจะเข้าสู่ ดี เอส ไอ ได้แต่ปรากฏว่าไงครับ ดี เอส ไอ บอกให้มีคนมาแจ้งความเพิ่ม ไม่มีครับ ในที่สุดเมื่อความเสียหายมันน้อยมันมันไม่เข้าเกณฑ์ ดี เอส ไอ เนี่ยแต่ยังเป็นคดีอยู่นะครับเขาก็ต้องใช่ไหมครับ มันไม่มีคนมาแจ้งความเพิ่มอ่ะศาลก็เลยต้องอนุมัติปล่อยตัวไปแต่ยังมีคดีอยู่นะครับยังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะเพียงแต่ว่า ศาลพิจารณาแล้วว่ามีผู้เสียหายน้อยนะครับ นี่คือต่อนะครับไม่ใช่อะไรเลยนะครับคุณอัจฉริยะอันนี้พูดพูดตรงนะคุณอัจฉริยะเนี่ยเคยคิดจะช่วยเหลือเพราะเห็นว่าถูกหลอกนะครับมีความมีอ่ามีเสียหายน่าจะเยอะๆน่าน่าน่าจะเป็นร้อยล้านอ่ะเสียหายถ้ารวมตัวกันนะครับปรากฏว่าอะไรครับคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะเนี่ยเคยนัดผู้เสียหายไปไปแจ้งความปรากฏว่าไงครับ ไม่มีใครไปแม้แต่คนเดียวแกไปคนเดียวสุดท้ายแกถึงกับ ผมขอใช้คำไม่สุภาพประกันแกถึงกับสาปส่งเลยนะครับสาปส่งเลยว่า เรื่องเงินบุญไม่ต้องมาคุยกับแก เขาไม่ช่วยเพราะอะไรครับเพราะเหยื่อไม่กระตือรือร้นที่จะแจ้งความเหยื่อไม่กระตือรือร้นที่จะ ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาใช่ไหมครับกับมิจฉาชีพคือบางคนเนี่ยนัดแนะกันเรียบร้อยว่าจะไปแจ้งความพอถึงเวลาและไม่ไปเพราะอะไรเพราะกลัวว่าเงินลงแล้วจะไม่ได้ใช่ไหมครับคือตายังไม่สว่างมันยังสว่างไม่เต็มที่เหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยเจอกับตัวเอง คุยเป็นชั่วโมงนะครับคุยเป็นชั่วโมงเลยพอคุยเสร็จว่าไงครับตอนแรกก็บอกเออเงินทำ ถ้าเออเงินเงินมันคงไม่มีจริงๆแหละพี่นะครับพอสักพัก โค้งออกมาว่าไงครับบอกว่าเออคุณอเนกครับ ผมว่ามันมีสายจริงอยู่ คุณช่วยไปหาผู้ใหญ่ในกระทรวงการคลังให้สายจริงปล่อยมาสักก้อนหนึ่งได้ไหมพวกผมเดือดร้อนโอ้โห คือคุณคิดดูครับ ผมจะไปต่อยังไงอ่ะคือที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยมัน คุณยังคิดว่ามีสายจริงอีกนะครับ เนี่ยคือตอนะครับ ทางไม่ใช่นักข่าวเขาไม่สนใจนะครับเขาเคยสนใจเขาเคยจะช่วยนะครับแต่เหยื่อนะครับเหยื่อไม่ยอมที่จะตาสว่างและบางครั้งนัดแนะไปแล้วเนี่ยเหยื่อไม่ไปใช่ไหมคือต้องเข้าใจเนี่ยคนทำสื่อเนี่ย เขาก็ต้องการประเด็นต้องการอะไรให้ คนสนใจใช่ไหมครับอันนี้เป็นหน้าที่ของสื่ออยู่แล้วแต่ในเมื่อนัดคุณไปแจ้งความคุณไม่ไปนะครับมีบางคนก็ถามผมนะบางคนก็มาคอมเมนต์นะเออ ทำไมคุณไม่รวบรวมผู้เสียหายไปแจ้งความพูดตรงๆนะตรงๆผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะไปหรือไม่ไปนะครับจริงๆไอ้คดีแบบเนี้ยมันไม่ต้อง รวบรวมคนไปแจ้งความก็ได้คุณแจ้งคนเดียวก็ได้ที่สอนอใกล้บ้านที่เกิดเหตุคุณเนี่ยไปแจ้งความเลยก็ได้ไม่ต้องรวมตัวก็ได้นะครับคดีไม่จำเป็นต้องเป็น ดี เอส ไอ ก็ได้นะครับท้องที่ก็ได้คือมันเป็นคดีหลอกลวงคดีฉ้อโกงนะครับไปแจ้งความได้เลยปัญหาคือ ไม่ตาสว่างพอไม่ตาสว่างใช่ไหมครับ ถึงเราจะโน้มน้าวยังไงก็ตามเนี่ยช่วงแรกเขาอาจจะเชื่อพอนานไปเนี่ยเดี๋ยวบอสหัวสายโทรมาเอ้ยเงินกำลังจะออกแล้วนะตรงนี้แล้วนะถ้าเกิดคุณแจ้งความแล้วเนี่ยนะครับแจ้งความแล้วนะเงินจะไม่ออกนะ คือผมจะบอกให้ต่อให้สายจริงยังไงก็ตามอ่ะถ้าคุณแจ้งความอ่ะนะครับเงินมันก็ออกหรือไม่ คุณแจ้งความเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีผู้ใหญ่มาเคลียร์มาอะไรได้แต่ไม่เคยมีมาเคลียร์นะครับแจ้งความก็ติดคุกทุกรายอ่ะถูกจับทุกรายนะครับส่วนจะประกันจะสู้คดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ไม่มีคดีที่ไหนมีผู้ใหญ่มาเคลียร์เลยนะครับแม้กระทั่งคดีในชอนะครับที่ถูก ดี เอส ไอ จับไปนะครับก็ไม่มีผู้ใหญ่มาเคลียร์เพียงแต่ว่าความเสียหายนะครับมันไม่มาก ที่จะเข้าสู่กระบวนการของ ดี เอส ไอ นะครับสุดท้ายศาลก็ต้องให้ประกันตัวไป ก็อย่างที่บอกนะครับคือ นี่แหละคือตอนะครับตอไม่มี ใครหรอกที่เป็นตอเนี่ยเหยื่อเองผู้เสียหายเองนี่แหละเป็นตอซะเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ไม่อยากยุ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีกรณีนี้มีคนที่ชวนคนไปแจ้งความเยอะๆรวมรวมตัวกันเนี่ยแล้วคนนั้นไปเอาผลประโยชน์จากผู้เสียหายนะครับไปเก็บเงินเขานะไปเก็บเงินเขาอีกไปยืมเงินเขาอีกก็กลายเป็นว่าหนีเสือปะจระเข้นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากถ้าตาสว่างไปแจ้งความ ดำเนินคดีได้เลยนะครับ ไม่มีตอทั้งสิ้นรับรองล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีตอนะครับตอก็คืออะไรก็คือเหยื่อผู้เสียหายนั่นเองนี่แหละเป็นตอนะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหลายสำนักอะไรพวกนี้นะครับ คือ เขาเจอมาแล้วเขาเจอเขาโดนแกงมาแล้วนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยอยากไปไอ้นั่นไงไม่ค่อยอยากไปยุ่งไม่ค่อยอยากไปอะไรนะครับแต่ถ้า อย่างผมเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์ผมเนี่ยผมคือผมต้องทำให้ตาสว่างนะครับส่วนการดำเนินคดีการแจ้งความเนี่ยก็เป็นเรื่องของผู้เสียหายเองเรื่องเหยื่อเองนะครับ <coughs> คือตราบใดที่ ตาไม่สว่างเนี่ยนะครับมันมันมันไม่ไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีหรอกนะครับ ผมเคยเจอแม้กระทั่งว่าพอคุยเสร็จนะ พี่ครับพรุ่งนี้ผมจะไปแจ้งความพี่มีค่ารถให้ไหม มีค่าเดินทางไหมเอ่อต้องบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องผมอันนี้พูดแบบเห็นกับตัวนะคือคุณจะไปแจ้งความคุณเป็นผู้เสียหายเนี่ย ผมต้องออกค่ารถให้อีกเหรอให้ค่าเดินทางให้อีกเหรอไม่ใช่คือผม ผมไม่ได้ที่จะอะไรนะ อ่า ก็ อะไรนะไม่ ก็เหียนก็เหียนก็หือก็เหียนที่จะต้องพาคุณไปแจ้งความถึงขนาดนั้นนะครับเมื่อคุณเป็นผู้เสียหายคุณก็ไปแจ้งความมันก็จบนะครับเนี่ยตอไม่ได้มาจากไหนก็มาจากเหยื่อนั่นแหละผู้เสียหายนั่นแหละเป็นตอนะครับไม่มีตออะไรหรอกครับ เงินบุญไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ต่างกันลิบลับนะครับ ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะว่าอยากจะกลายเป็นบูลลี่หรืออะไรไปนะครับก็คือ ตอที่แท้จริงก็คือเหยื่อผู้เสียหายนั่นเอง ไม่มี นักข่าวนะครับคนไหนหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ไหนที่เจอตอนะครับสวัสดีครับ